แม่ไก่แดงแสนขยัน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ภายในไร่ที่กำลังขาดแคลนอาหาร แม่ไก่สีแดงออกมาหาอาหารเช่นทุกวัน วันนี้เธอโชคดีได้เจอกับเมล็ดข้าวสาลี เธอรีบนำเมล็ดข้าวสาลีกลับมาที่ไร่ แล้วถามเพื่อนร่วมไร่ของเธอ หมูหมูหมู ฉันเจอเมล็ดข้าวสาลีล่ะ เรามาช่วยกันไหม เผื่อว่าไร่ของพวกเราอ่ะ จะได้มีข้าวพันธุ์ใหม่ๆที่ปลูกง่ายมากินกัน เธออยากช่วยฉันปลูกข้าวสาลีไหม
โอ้ยไม่เอาอ่ะฉันอยากดูทีวีมากกว่า
เป็ดเป็ด เธออยากช่วยฉันปลูกข้าวสาลีไหม
ไม่เอาอ่ะฉันอยากดูทีวีมากกว่า
แมว เธออยากช่วยฉันปลูกข้าวสาลีไหม
ไม่เอาอ่ะ ฉันน่ะก็อยากดูทีวีเหมือนกัน
เมื่อไม่มีใครช่วย แม่ไก่แดงก็ลงมือปลูกข้าวสาลีด้วยตัวเอง จนหลายสัปดาห์ผ่านไป ข้าวสาลีก็พร้อมสำหรับเก็บเกี่ยว หมูหมูหมู ข้าวโตแล้วนะ เราไปช่วยกันเกี่ยวข้าว พวกเราจะได้มีข้าวไว้กินกัน เธอไปช่วยฉันเกี่ยวข้าวสาลีไหม
โอ้ยไม่เอาอ่ะฉันอยากเล่นเกมมากกว่า
เป็ดล่ะ เธอไปช่วยฉันเกี่ยวข้าวสาลีไหม
ไม่เอาอ่ะฉันอยากเล่นเกมมากกว่า
แล้วแมวล่ะ ไปช่วยฉันเกี่ยวข้าวสาลีไหม
ไม่เอาว่ะ ฉันก็อยากจะเล่นเกมเหมือนกัน
เมื่อไม่มีใครช่วย แม่ไก่แดงก็ไม่ท้อ ก็ลงมือเกี่ยวข้าวสาลีด้วยตัวเองอีกครั้ง หลังจากลงมือเกี่ยวข้าวสาลีมาได้เต็มตะกร้าแล้ว แม่ไก่แดงก็ถามเพื่อนร่วมไร่ของเธออีกครั้ง หมู เธออยากช่วยฉันโม่แป้งจากข้าวสาลีไหม พวกเราจะได้กินกัน
ไม่เอาอ่ะฉันอยากนอนมากกว่า
เป็ด เธออยากช่วยฉันโม่แป้งจากข้าวสาลีไหม
ไม่เอาอ่ะฉันอยากนอนมากกว่า
แมว เธออยากช่วยฉันโม่แป้งจากข้าวสาลีไหม
ไม่เอาว่ะ ฉันน่ะก็อยากจะนอนเหมือนกัน
เมื่อไม่มีใครช่วย แม่ไก่แดงก็ลงมือโม่แป้งจากข้าวสาลีด้วยตัวเอง หลังจากลงมือโม่แป้งจากข้าวสาลีเสร็จแล้ว แม่ไก่แดงก็ถามเพื่อนร่วมไร่ของเธอ หมู เธออยากช่วยฉันอบแป้งทำขนมปังไหม พวกเราจะได้กินกัน
ไม่เอาอ่ะฉันอ่ะทำไม่เป็นหรอก
เป็ด เธออยากช่วยฉันอบแป้งทำขนมไหม
ไม่เอาอ่ะฉันทำไม่เป็นหรอก
แมว เธออยากช่วยฉันอบแป้งทำขนมไหม
ไม่เอาอ่ะ ฉันน่ะก็ทำไม่เป็นเหมือนกันน่ะ
เมื่อไม่มีใครช่วยแม่ไก่แดงก็ลงมืออบแป้งทำขนมปังด้วยตัวเอง ขนมปังของแม่ไก่แดงส่งกลิ่นหอมไปทั่วทั้งไร่ เมื่อหมู เป็ด และแมวที่ได้กลิ่น ก็ต่างพากันมาที่บ้านของแม่ไก่แดง
แม่ไก่แดงจ๋าขนมปังน่ากินจังเลยอ่ะขอหมูอุดอุดกินขนมปังด้วยสิจ๊ะ
แม่ไก่แดงจ๋าขนมปังน่ากินจังเลยอ่ะขอเป็ดกาบกาบกินด้วยสิจ๋า
แม่ไก่แดงจ๋าขนมปังน่ากินจังเลยอ่ะขอแมวเหมียวกินด้วยสิจ๊ะ
แม่ไก่แดงหัวเราะแล้วพูดว่า ตอนฉันขอให้พวกเธอช่วยอ่ะไม่มีใครยอมช่วยเลย ที่ตอนเนี้ยจะมาขอแบ่งกินขนมปัง ไม่มีทางซะหรอก ขนมปังเนี้ยฉันทำไว้ด้วยตัวเองก็จะเก็บไว้กินเอง เชิญพวกเธอหิวโซกันต่อไปเถอะจ้า แล้วแม่ไก่แดงแสนขยันก็ลงมือกินขนมปังของเธออย่างอร็ดอร่อย เหลือไว้แต่หมูเป็ดแมวที่นั่งหน้าเศร้าหิวเพราะอาหารหมดเพราะความขี้เกียจของพวกมัน